ครับวาดไว้หลายรูปครับก็เลยเอามาติดไว้ที่ฝาผนังมาดูความรู้ที่อยู่ตรงฝาผนังดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างผมว่าอะไรนะ อันนี้นะครับจะไปบรรยายที่นราธิวาสนะครับเขาให้คุยเรื่องของ สิ่งที่ต้องรู้อ่ะสำหรับพยาบาลที่ทำเกี่ยวกับชุมชนนะครับว่าพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยหรืออนามัยนะครับเขาควรจะต้องรู้อะไรที่เกี่ยวกับฉุกเฉินบ้างเรื่องนึงที่ผมคิดถึงก็คือ นี่เลยครับการฉีดยาชาเพราะอะไรนะน่าจะเป็นเรื่องตะขาบครับเคยเจอคนไข้ที่โดนตะขาบกัดไหมครับตะขาบกัดมันมีอาการปวดมากปวดมากจริงครับซึ่งการรักษาส่วนใหญ่ในห้องฉุกเฉินก็จะมีการฉีดยาชาผมก็วาดรูปยาชาเอาไว้ครับเป็นวาดรูปขาที่มีการฉีดยาชาพอฉีดยาชาปุ๊บเนี่ยอาการก็ดีขึ้นเลยนะครับนี่ก็มีคำถามสงสัยหลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่ผมบรรยายนะครับก็จะมีคำถามจากคุณคุณพยาบาลว่าเราจะรู้ได้ไงว่าโดนตะขาบกัดหรือว่างูกัดนะเนี่ยอย่างโดนกัดเนี่ยมีแผล จะรู้ได้ไงว่าคนไข้โดนตะขาบหรืองูกัดนี่มันก็บอกยากครับจริงๆแล้วผมว่าอยู่ที่ประวัติมากกว่าถ้าประวัติเห็นว่าเป็นตะขาบอะตัวมันก็เป็นตะขาบกัดเราเนี้ยเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตะขาบถ้างูก็เห็นว่าเป็นงูนะครับแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยบางทีคนไข้ก็แบบไม่รู้ว่าโดนอะไรครับตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบมีอาการปวดมากก็ทำให้เราตัดสินใจยากว่าจะเป็นตะขาบหรือเป็นงูอันแรกก็คือพอได้คร่าวๆนะแต่ว่าอย่าเชื่อทั้งหมดนะครับเพราะว่าโอกาสพลาดก็มีสูงนะเพราะเราไม่เห็นตัวไง อย่างแรกก็คือหนึ่งตะขาบอะปวดมากครับตะขาบปวดกว่างูเยอะครับอืมไหมมันปวดนะครับตะขาบมันจะมีความปวดอย่างเช่นตะขาบกัดเนี่ยก็จะปวดแบบทุรนทุรายส่วนงูกัดก็จะเหมือนอาการเจ็บมากกว่าก็ไม่ได้ปวดนะครับแต่นี่บอกยากนะครับเพราะว่างูบางชนิดกัดมันก็ปวดก็มีนะอย่างที่สองนะครับส่วนใหญ่จะมีอาการแพ้เวลาที่ตะขาบกัดอ่ะมันอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ก็จะมีลักษณะรอยแดงเราสังเกตว่าที่ตะขาบกัดเนี่ยครับอาจจะมีแบบมีแผลเป็นเขี้ยวกัดแล้วก็มีลักษณะแดงอ่ะเหมือนลมพิษนะครับอันเนี้ยแดงเป็นเถือกเลยก็สงสัยว่าน่าจะเป็นตะขาบกัดแต่ส่วนงูกัดอ่ะบางทีอาจจะไม่มีรอยแดงที่เหมือนอาการแพ้แต่มันก็บอกยากนะครับส่วนตัวผมว่ามันก็บอกยากอยู่อ่ะอีกอย่างนึงก็คือเขี้ยวอะครับคือตะขาบเนี่ยอาจจะกัดเขี้ยวเดียวหรือว่าสองเขี้ยวที่เล็กๆส่วนงูก็มีสองเขี้ยวได้เหมือนกันก็บอกยากนะครับผมว่าถ้าดูที่รอยกัดเนี่ยระหว่างงูกับตะขาบก็ก็ตัดสินใจยากอยู่จริงๆแล้วประวัติก็คือสำคัญนะถ้าเห็นว่าตัวเป็นตะขาบหรือเป็นงูเนี่ยก็จะได้มีความมั่นใจมากกว่าอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าไม่มั่นใจเลยครับมาหาเราที่ห้องฉุกเฉินหรือว่าเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยไม่แน่ใจครับตะขาบหรืองูเราก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่นะดูแลทั้งตะขาบด้วยความเป็นไปได้ที่จะเป็นงูด้วยครับซึ่งถ้าเราไม่มั่นใจนะอาจจะต้องเจาะเลือดใช่ไหมครับดูว่ารอยกัดเนี่ยอาจจะเป็นงูที่ทำให้เลือดไหลไม่หยุดหรือเปล่าเช่นงูกระปะอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องตรวจเลือดด้วยนะว่าเลือดมันแข็งตัวหรือเปล่าหรือว่าถ้าสงสัยเป็นงูแบบทับสมิงคลางูที่เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับระบบการหยุดหายใจระบบประสาทเนี่ยก็ต้องมีการสังเกตอาการทางระบบประสาทนะครับสรุปว่ามันคำตอบที่ตอบยากครับว่าแบบตะขาบกัดกับงูกัดจะแยกจากกันได้ไหมก็พอได้ครับแต่ถ้าให้ฟันธงเนี่ยก็มีโอกาสพลาดนะครับอันนี้ผมก็วาดรูป ฉีดยาชาเนี่ยถ้าตะขาบกัดก็ฉีดยาชา อีกรูปหนึ่งนะครับทีนี้ มีคำถามว่าแล้วทำยังไงต่อ ส่วนใหญ่ตะขาบกัดเราก็จะให้ยาพวกนี้นะครับยาแก้แพ้ครับพวก ซี พี เอ็ม อ่ะ เด็กซ่า สเตียรอยด์อ่ะแล้วก็อาจจะมีการฉีดวัคซีนเรื่องของบาดทะยักด้วยนะอย่างแรกมาดูก่อนนะครับเรื่องของยาแก้แพ้ถามว่าจำเป็นต้องให้ยาแก้แพ้ในคนไข้ที่โดนตะขาบกัดไหมจริงๆแล้วก็ในงานวิจัยก็ในตำรานะครับเขาก็บอกว่าไม่อาจจะไม่จำเป็นอ่ะหมายถึงแต่แต่ก็มีการให้กันนะครับตำราเขียนว่าก็อาจจะมีการให้กันซึ่งส่วนใหญ่เราก็ให้อะครับให้พวกยาแก้แพ้ ซี พี เอ็ม หรือไม่ก็ให้พวกสเตียรอยด์เด็กซ่าเพื่อลดอาการบวมนะครับก็มีการให้กันอยู่นะครับต่อมาเรื่องของบาดทะยักนะครับมีนะครับเพราะว่าบาดทะยักเป็นเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมแต่ว่าตัวตะขาบอะตะขาบมันอาศัยในดินนะครับดังนั้นในเขี้ยวของตะขาบก็อาจจะมีแบคทีเรียที่ทำให้เกิดพวกคอสติเดียมอะใช่ไหมคอสติเดียมที่ทำให้เกิดบาดทะยักได้ดังนั้นเนี่ยคนไข้ที่โดนตะขาบกัดก็ต้องถามประวัติว่าเคยได้เคยได้วัคซีนป้องกันบาดทะยักหรือเปล่าถ้ามันนานมากครับเกินสิบปีอย่างเงี้ยเกินนานมากแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้วัคซีนบาดทะยักด้วยนะครับ อีกอันนึงตะขาบกัดที่นอกจากยากลุ่ม ซี พี เอ็ม กับ เด็กซ่า สเตียรอยด์เนี่ยก็ยังพูดถึงบางคนแพ้รุนแรงก็มีนะครับเป็น anaphylaxis ซึ่งผมก็ทำสไลด์ไว้นะอาการแพ้รุนแรงก็คือโดนตะขาบกัดแล้วก็แพ้รุนแรงเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับอวัยวะหลายอย่างมีแบบระบบหายใจล้มเหลวระบบความดันล้มเหลวเช่นตะขาบกัดเสร็จปุ๊บมีผื่นทั้งตัวแล้วก็แบบหน้ามืดหายใจไม่ออกหายใจมีเสียงวีดวีดนะครับออกซิเจนต่ำอันนี้แปลว่าการแพ้ค่อนข้างจะรุนแรงอ่ะมันเกี่ยวข้องกับระบบปอดก็ต้องให้มีการให้ยานะยาที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนนะปักที่ต้นขา ใช่ไหมครับหรือว่าบางทีระบบไหลเวียนล้มเหลวอะครับโดนต่อยปุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบมีหน้ามืดเป็นลมความดันต่ำพวกนี้ก็เข้าสู่ภาวะแพ้รุนแรงนะครับก็ต้องใช้ยาอะดรีนาลีนนะปักที่ต้นขานะครับมีอะไรให้ดูอีกนะที่ผมว่า อืมอันนี้พูดถึงโรค Ramsay Hunt นะครับเคยรู้จักไหมครับ Ramsay Hunt Ramsay Hunt เป็นโรคที่มีการอักเสบของก็คือเป็นงูสวัสด์ประเภทหนึ่งครับแต่มันเกิดที่ที่ตรงหูอ่ะเส้นประสาทที่ใบหู คือในงูสวัสด์อ่ะมันก็เป็นหลายที่ใช่ไหมคนเราเวลาที่เป็นอิสุกอิสัยในอดีตอ่ะก็มีโอกาสที่จะอิสุกอิสัยมันเด็กๆอะครับมันก็จะหายก็จริงอ่ะแต่ว่ามันจะซ่อนตัวอยู่ตามเส้นประสาทของเราวันดีคืนดีที่เราอ่อนแอเนี่ยงูตัว ไวรัสอิสุกอิสัยก็จะโผล่มาบางทีมันก็โผล่ตามเส้นประสาทในใบหน้าคนเรามีเส้นประสาทอะไรบ้างนะ เส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดนะครับมาเลี้ยงที่ใบหน้าแล้วก็ที่หูเนี่ยก็เป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่แปดทีเนี้ยคนเนี้ยเขามีการติดเชื้อของงูสวัสด์เนี่ยมันขึ้นนะครับที่หูเห็นไหมเป็นตุ่มน้ำใสที่หูอ่ะก็ทำให้มีอาการได้ยินไม่ค่อยชัดนะเสียงหึ่งๆแล้วก็มีอาการเวียนหัวด้วยครับเพราะว่าเส้นประสาทสมองคู่ที่แปดเนี่ยนอกจากจะใช้ในการฟังเสียงยังใช้ในการทรงตัวด้วยครับเวลาที่มันติดเชื้อก็จะมาด้วยการบ้านหมุนเวียนหัวได้เหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยมันติดเชื้อร่วมกันกับเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดด้วยที่ควบคุมการขยับของใบหน้าดังนั้น หน้าก็เลยเบี้ยวไปข้างหนึ่งข้างซ้ายเห็นไหมครับว่าขณะที่เขากำลังยิ้มนะครับเห็นว่ามุมปากด้านซ้ายมันเบี้ยวครับแล้วก็หนังตาข้างซ้ายหลับตาไม่ค่อยได้ดีเป็นสองอย่างร่วมกันนะครับเป็นร่วมกับเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดใช่ไหมใบหน้าเบี้ยวแล้วก็เส้นประสาทสมองคู่ที่แปดมีหูอักเสบด้วยมีอาการเวียนหัวได้ยินไม่ชัดสองโรคนี้รวมกันที่ใบหน้าข้างเดียวที่เป็นงูสวัดเขาเรียกว่า Ramsay Hunt นะครับเป็นชื่อรวมว่า Ramsay Hunt Syndrome เป็น Ramsay Hunt นะการรักษาก็ต้องให้ยาต้านไวรัสงูสวัดนะครับพวกอะไซโคเบียแล้วก็บางครั้งก็อาจจะให้เป็นพวกสเตียรอยด์นะเพื่อลดอาการบวมของเส้นประสาทด้วยซึ่งต้องปรึกษาคุณหมอนะครับ มีอย่างอื่นอีกไหมนี่เป็นแมวที่วาดไว้ครับอันนี้ผมพูดถึงเรื่องของ อัลตราซาวด์อ่ะเวลาที่มีเลือดออกในช่องท้องครับเราจะเห็นเลือดที่ไหนบ้างนะก็เห็นที่ตับกับไตเนี่ยช่องนี้เรียกว่า Morison pouch ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า ม้ามกับไตครับตรงนี้ก็เรียกว่า hepato hep splenorenal ครับ spleen ม้าม renal คือไต splenorenal ก็มีเลือดขังอยู่ข้างล่างเนี่ยมีมดลูกนะครับตรงนี้คือมดลูกนะนี่คือกระเพาะปัสสาวะครับอันนี้คือส่วนของทวารหนักก็จะมีเลือดขังอยู่ได้นะช่องว่างระหว่างมดลูกกับลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า Pouch of Douglas ครับ ส่วนรูปนี้รูปนี้ยากนิดนึงครับผมวาดไว้แต่ยังไม่เคยได้พูดก็เป็นการตัดตัดตรงหางตาตัดหางตาเพื่อระบายความดันนะครับมันจะมีโรคบางโรคนะอย่างคนนี้ครับโดนกระแทกที่ลูกตาแล้วก็มีเลือดออกอยู่ใต้หลังตาอันนี้คือเห็นลูกตาไหมครับตาถลนเลยก็คือลูกตาครับแต่ว่าเลือดมันออกอยู่ข้างหลังลูกตาเลือดมันก็ดันให้ลูกตาทะลักออกมาแต่ทีเนี้ยคือมันไม่ได้ถลนออกมามันถูกแรงดันเนี่ยก็เกิดสิ่งที่แบบเป็นแรงดันในลูกตามันลูกตาแบบแรงดันอยู่ข้างหลังนะครับเขาเรียกว่า compartment นะครับคำว่า compartment หมายถึงการมีการแรงดันกดกดเข้าไปอะ เราเคยได้ยินคำว่า compartment syndrome ใช่ไหมเวลาที่แบบ แขนบวมอย่างเงี้ยบวมจนกระทั่งรัดนิ้วอ่ะทำให้นิ้วขยับไม่ได้เส้นเลือดไปเลี้ยงนิ้วไม่ค่อยดีก็เป็น compartment ที่แขนแต่ว่าลูกตาคนเราก็เกิด compartment ได้นะครับอย่างที่ว่าถ้ามีเลือดออกที่ใต้หลังเยื่อบุตาเนี่ยข้างหลังอ่ะหลังลูกตามันก็จะดัน เนี่ยดังนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาก็คือเราต้องตัดนะครับก็ใช้กรรไกรเนี่ยกรรไกรของหมอนะครับที่ปลอดเชื้อเนี่ยตัดตรงหางตาครับตัดออกเพื่อแบบขยายให้แรงดันมันน้อยลง เขาเรียกว่า lateral canthotomy ครับ canthus ก็หมายถึงหางตาเนี่ยตัดออกไปนะหัตถการนี้ก็เป็นภาวะฉุกเฉินนะครับแต่ถามว่าในส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะครับแต่ว่าในตำราฉุกเฉินก็จะเขียนเอาไว้นะครับ มีอย่างอื่นอีกไหมอ๋ออันนี้ก็พูดถึงปอดรั่วนะครับ pneumothorax ทำอัลตราซาวด์ก็เห็นอ๋อนี่พูดถึงงูสวัดอีกอันหนึ่งครับ Hutchinson syndrome Hutchinson sign ครับก็คือถ้างูสวัดเนี่ยมันขึ้นที่ใบหน้านะมันก็จะเป็นเส้นประสาทใบหน้าคู่ที่ห้าเส้นสมองคู่ที่ห้าครับถ้าหากว่าผื่นงูสวัดเนี่ยไปถึงจมูกอันนี้ต้องระวังนะว่าอาจจะเข้าตาด้วยครับเพราะว่า ตรงกระจกตาเนี่ยกับจมูกอ่ะมันใช้เส้นประสาทร่วมกันก็ต้องดูนะถ้าคนไข้มีผื่นงูสวัดที่จมูกก็ต้องเปิดตาคนไข้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะเห็นซึ่งเราต้องส่งไปให้คุณหมอตาดูนะครับระวังพลาดนะมันงูสวัดอาจจะเข้าไปที่ลูกตาได้นะ มีรูปอะไรให้ดูนะ อันนี้เป็นพูดถึงสเตียรอยด์ทานะ ผมพูดถึงแมงก้นกระดก เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาคุยกัน อันนี้ก็เป็นเลือดออกในสมองนะว่าออกตรงไหนได้บ้างนะครับ มีรูปแมวสองตัว แล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ ว่าผมจะวาดอ้าวว่าผมจะบรรยายพูดเรื่องอะไรนะ ก็จะไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนมีนาคมเนี้ย สองห้าหกเจ็ด ก็เป็นบรรยายออนไลน์ที่นราธิวาสนะครับ เขาเรียนเชิญไป